ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่น่าสนใจและก็ทันยุคทันสมัยเป็นอย่างมากนะคะสำหรับการประกวดผลิตสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ผ่านคลิปวิดีโอ ความยาว 3-5 นาทีนะคะในหัวข้อ Beauty Privilege นะคะสิทธิพิเศษของความสวยงาม และ Beauty Standard นะคะมาตรฐานความงาม ส่งผลอย่างไรกับสังคมไทยในปัจจุบัน ชิงเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า 50,000 บาทนะคะที่จัดโดย La Ferly Clinic คลินิกเสริมความงามมาตรฐานระดับโรงพยาบาลนะคะที่ให้การดูแลอย่างใกล้ชิด ใส่ใจในทุกรายละเอียดของผู้รับบริการนะคะภายใต้การบริหารงานโดยนายแพทย์กิติทัศน์นะคะผู้อำนวยการแพทย์นั่นเองค่ะ
ชื่อกิติทัศน์สินพิพัฒน์พรหรือว่าหมอคิมครับเป็นเจ้าของแล้วก็เป็นแพทย์ประจำลาเฟอรี่คลินิกครับผมเพราะว่าณปัจจุบันนะครับมีเด็กรุ่นใหม่ๆที่มีศักยภาพแล้วก็มีความรู้ความสามารถในตัวเองเนี่ยที่เยอะมากนะครับผมเพราะว่าหมอเนี่ยถือว่าเป็นเด็กยุค 90 นะเป็นยุค 90 แบบปลายๆนะครับก็ถือว่ายังไม่ได้แก่มากนะแต่ว่าก็นะครับถือว่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันมีการอะไรที่มีการเปลี่ยนแปลงไวมากเร็วมากนะครับผมก็เลยอยากจะรู้สึกว่าให้เด็กๆเหล่านี้ครับได้มีการถ่ายทอดศักยภาพของตัวเองออกมานะครับในโลกออนไลน์โลกโซเชียลเพราะว่าทุกอย่างทุกวันนี้ครับไม่ว่าจะคนยุคไหนนะเราก็มีการเสพสื่อโซเชียลไม่ว่าจะช่องทาง Facebook TikTok เว็บไซต์หรือ IG หรือว่าแอปอะไรต่างๆนะครับซึ่งมันเป็นพื้นที่ในการแสดงความสามารถของตัวเองออกมาแต่ว่าหมอเนี่ยก็อยากจะมีโครงการอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมให้เด็กๆเนี่ยครับได้โชว์แสดงความสามารถของตัวเองออกมาครับ ในรูปแบบของตัวเองครับผมชื่อโครงการนี้ครับก็ชื่อ Young Content Creative ครับผมก็คือเป็น โครงการที่ให้สำหรับเด็กนักศึกษามหาลัยนะครับผมได้ทำคลิปนะครับเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆระยะเวลา 3-5 นาทีครับผมในการถ่ายทอดออกมานะครับเกี่ยวกับเรื่อง beauty privilege หรือว่า beauty standard ในสังคมปัจจุบันของประเทศไทยครับผมว่าปัจจุบันเนี่ยในเด็กๆหรือว่ามุมมองของเด็กๆเนี่ยครับมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องความสวยความงามเพราะว่านะครับในปัจจุบัน เพราะว่าในอดีตนะครับในวัยรุ่นพ่อแม่เราเนี่ยครับโดยส่วนมากเนี่ยเขาจะค่อนข้างแอนตี้ในเรื่องของความงามแล้วก็ศัลยกรรมนะครับเขาจะชอบความสวยแบบธรรมชาติแต่ว่าพอยุคสมัยนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับเขาว่าความสวยการศัลยกรรมการทำหน้าเนี่ยถือว่าเป็นเรื่อง จะเรียกว่าเป็นเรื่องปกตินะครับในสังคมปัจจุบันก็ได้แต่ว่าพอในยุคเด็กเนี่ยครับหมอก็เลยอยากรู้ว่าเนี่ยเขามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงาม มาสามารถเอาไปเป็นใบเบิกทางหรือว่าสามารถที่จะเอาไปพัฒนาตัวเองในการหาเงินหรือว่าหางานให้กับตัวเองได้ไหมครับผมหรือว่าอาจจะมีความคิดต่อต้านเหมือนกับรุ่นในสมัยก่อนก็ได้ครับหมอก็เลยอยากจะให้เด็กๆเนี่ยช่วยแชร์ไอเดียหรือว่าช่วยถ่ายทอดออกมาให้หน่อยว่าในปัจจุบันนี้เด็กๆคิดเห็นกันยังไงครับ อันนี้แล้วแต่น้องๆเลยครับว่าจะทำสื่อออกมาในรูปแบบไหนก็ได้นะจะเป็นดราม่าเศร้าตลกขบขันให้ความรู้แบบไหนก็ได้แต่ทำยังไงก็ได้ให้ออกมาดูแบบน่าสนใจให้ดูน่าติดตามนะครับแล้วก็มี storyboard หรือว่ามีเนื้อหาที่จะไปเชื่อมโยงเกี่ยวกับ Beauty Privilege หรือว่า Beauty Standard ของสังคมปัจจุบันได้ครับผมทางมหาวิทยาลัยครับก็สนใจแล้วครับแล้วก็พร้อมสนับสนุนนะครับเกี่ยวกับโครงการนี้ให้กับเด็กๆทางมหาวิทยาลัยก็มีการประกาศในหน้าเว็บไซต์ของทางมหาลัยเองหรือว่าในช่องทางโซเชียลของทางมหาลัยซึ่งตอนนี้ก็ประมาณสัก30 มหาลัยนะครับที่มีการช่วยเหลือแล้วก็ในการโปรโมท กิจกรรมอันนี้ครับผมซึ่งตอนแรกกะว่าจะรับสมัครถึงแค่สิ้นเดือนนี้นะครับแต่ว่ามีคนสมัครเข้ามาเยอะมากเลยก็เลยแบบขยายระยะเวลานะครับเพื่อให้เด็กๆเนี่ยได้มีโอกาสแสดงความสามารถมากยิ่งขึ้นก็เลยเลื่อนการประกาศรับสมัครเนี่ยไปจนถึงวันที่30กันยายนครับผม คือหมอเล็งเห็นนะว่าเด็กปัจจุบันนี่เก่งมากๆนะครับคือตามรุ่นหมอเนี่ยตามไม่ทันแหละว่าเด็กสมัยนี้เนี่ยเขาใช้สื่อโซเชียลเขาเล่นออนไลน์หรือว่าเขามีความรู้ความสามารถกันยังไงคือมันไม่ได้อยู่แค่ในห้องเรียนแหละครับการศึกษาการหาความรู้เนี่ยมันสามารถจากออนไลน์ไปดู YouTube ก็ได้ไปเรียนรู้ด้วยตัวเองเว็บไซต์ก็ได้นะครับซึ่งหมออยากจะให้น้องๆเนี่ยครับได้เอาความรู้ความสามารถตรงนี้ที่ไม่ได้อยู่แค่ในห้องเรียนนะครับเอามาทำให้เกิดผลประโยชน์ตั้งแต่ตอนที่น้องยังเรียนอยู่ตั้งแต่น้องที่ยังน้องได้ศึกษาอยู่เหมือนเป็นการเรียนไปและทำงานไปในตัวและเราเนี่ยก็เป็นเหมือนแรงผลักดันหรือว่าแรงสนับสนุนให้กับน้องๆเนี่ยครับได้โชว์แสดงความสามารถศักยภาพของตัวเองออกมาเพราะว่าก็จะเห็นว่าเดี๋ยวนี้เด็กๆนะไม่แค่อายุ20หรือไม่ถึง20เนี่ย เป็นแบบเป็นที่รู้จักเป็นที่โด่งดังในโลกโซเชียลมีคนติดตามเป็นล้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือไม่จำเป็นที่จะต้องแบบไปสมัครงานทำงานหรือว่าแบบว่าทำงานประจำแล้วกว่าจะแบบ มีความรู้ความสามารถเนี่ยอันเนี้ยมันช้าเกินไปแหละหมอก็เลยอยากให้เด็กๆเหล่านี้ครับที่มีความสามารถที่เก็บไว้อยู่ในตัวเนี่ยได้แสดงออกมาได้เฉิดฉายออกมาแล้วหมอก็พร้อมเป็นผู้สนับสนุนแล้วก็พร้อมให้ทุนการศึกษาหรือว่าเงินรางวัลแก่น้องๆที่มีความสามารถเหล่านี้ครับจริงๆก็คือแค่คาดหวังว่าอยากได้เห็นความสามารถของเด็กๆนะแค่อยากให้แบบว่าเหมือนทุนการศึกษาแล้วก็ support เด็กที่มีความรู้ความสามารถครับไม่ได้คาดหวังว่าแบบว่าอุ๊ยเด็กจะต้องทำออกมาให้แบบว่าดีเลิศเวอร์วังอะไรขนาดนั้นครับผมแต่ก็อยากให้แบบว่าทุกคนน่ะทำแบบเต็มที่ทำได้ด้วยความตั้งใจนะครับที่จะโชว์ความสามารถของตัวเองออกมานะครับถึงว่าผลจะดีหรือว่าออกมาไม่ดีอันเนี้ยหมอไม่ได้คาดหวังในผลลัพธ์ของตรงนั้นแต่แค่อยากให้น้องๆทุกคนได้กล้าแสดงออกได้กล้าในสิ่งที่ตัวเองอยากทำครับ ก็จะมีทั้งช่องทาง Facebook Fanpage ครับผมทาง TikTok ทาง Instagram นะครับแล้วก็ทาง LINE QR Code ก็สามารถติดต่อมาได้ทุกช่องทางเลยนะครับผมแล้วเราก็จะมีการแจกแจง รายละเอียดข้อมูลต่างๆครับถึงขั้นตอนวิธีการสมัครแล้วก็หัวข้อนะครับ ซึ่งอันนี้เราก็จะประกาศรับจนถึงวันที่ 31 กันยา และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะค่อยให้น้องๆนะครับเริ่มทำคลิปวิดีโอครับผม เพราะว่าเราอยากให้น้องๆเนี่ยสมัครกันเข้ามาเยอะๆก่อน แล้วเราก็จะได้มีเวลาทำคลิปเนี่ยในระยะเวลาที่เท่ากัน หลังจากปิดรับสมัครวันที่ 30 กันยานะครับ ก็จะมีการประกาศผลนะครับ ผู้ชนะเนี่ยในวันที่ 31 ตุลาคมครับผม ซึ่งก็จะมีทั้งหมด 3 รางวัลนะครับในการแข่งขันครั้งนี้ครับ รางวัลที่ 1 ก็ได้รับเป็นเงินรางวัลมูลค่า 25,000 บาทครับผม รางวัลที่ 2 ก็จะเป็นได้รับเงินรางวัลมูลค่า 15,000 บาท แล้วก็รางวัลที่ 3 จะได้รับเงินรางวัลเป็นรางวัลมูลค่า 10,000 บาทครับผม ก็ฝากถึงน้องๆนะครับที่เห็นโครงการนี้นะครับ ก็อยากให้สมัครกันเข้ามาเยอะๆนะครับ เพราะว่าก็ได้เป็นการแสดงความสามารถของตัวเอง แล้วก็ได้เป็นทุนการศึกษาของน้องๆเองด้วยนะครับผม ซึ่งโครงการถ้าโครงการแบบนี้ไปได้ดีหมอก็จะมีการจัดต่อเนื่องไปแบบเรื่อยๆนะครับผม ซึ่งปีหน้าก็อาจจะเป็นแนวทางนี้หรือว่าจะเป็นอีกแนวทางหนึ่งก็ได้ แต่ว่าหมอก็อยากเป็นการพร้อมสนับสนุนน้องๆอย่างเงี้ยต่อไปต่อเนื่องครับผม แล้วก็ใครที่สนใจหรือว่าอยากจะรู้จัก La Ferly Clinic มากขึ้นนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ทางช่องทางโซเชียลต่างๆนะครับ ทั้ง Facebook เว็บไซต์นะครับ Instagram หรือว่าช่องทาง TikTok ส่วนตัวหมอก็มีนะครับผม หรือว่าจะมาที่สาขาก็ได้ เพราะว่าตอนนี้ La Ferly Clinic ก็มีทั้งหมด 4 สาขาครับผม มีสาขาสุทธิสาร บางนา รังสิต แล้วก็ภูเก็ตครับผม
และสำหรับน้องๆนักศึกษาที่สนใจนะคะ สามารถสมัครและก็ส่งผลงานได้แล้ววันนี้นะคะ ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายนนี้ที่เว็บไซต์ La Ferly Clinic นะคะ แล้วก็ที่ Facebook Fanpage โดยจะทำการประกาศผลผู้ชนะนะคะ ในวันที่ 31 ตุลาคม 2567 และยังไงนะคะ ก็อย่าลืมส่งผลงานมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ